นายแพทย์ณรงค์อภิกุลวานิชเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยนะคะว่าตามที่มีข้อสังเกตจากกลุ่มบุคคลในเรื่องของการอนุญาตวัคซีนโควิด -19 ซึ่งเป็นการขึ้นทะเบียนแบบมีเงื่อนไขในสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เขามีการชี้แจงนะคะว่าบริษัทที่มีความประสงค์จะขึ้นทะเบียนแสดงข้อมูลที่เพียงพอในการสนับสนุนถึงคุณภาพประสิทธิผลและความปลอดภัยของวัคซีนส่วนเรื่องของการอนุญาตให้ใช้วัคซีนโควิด -19 ในกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเด็กสตรีมีครรภ์หรือสตรีให้นมบุตรได้ผ่านการพิจารณาจากทางคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญทั้งจากทางอย.และผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกที่มีการอ้างอิงถึงหลักเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกเรื่องของความปลอดภัยคุณภาพแล้วก็ประสิทธิผลแล้วโดยก่อนที่จะมีการขึ้นทะเบียนค่ะเขาจะต้องมีการประเมินทั้งข้อมูลด้านคุณภาพความปลอดภัยประสิทธิผลของวัคซีนภายหลังจากที่มีการขึ้นทะเบียนเขายังคงมีการตรวจวิเคราะห์เพื่อเป็นการรับรองรุ่นการผลิตในแต่ละครั้งที่มีการออกจำหน่ายในแต่ละล็อตของวัคซีนด้วยเพื่อเป็นการควบคุมคุณภาพของวัคซีนก่อนที่วัคซีนจะถึงมือผู้บริโภค นอกจากนี้ค่ะยังมีการติดตามเกี่ยวกับอาการที่ไม่พึงประสงค์ความปลอดภัยภายหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วนะคะก็เลยขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าวัคซีนโควิด -19 ที่ทางอย.เขามีการอนุญาตมีความปลอดภัยมีคุณภาพและมีประสิทธิผลช่วยลดความสูญเสียจากการติดเชื้อโควิด -19 ได้นะคะ
อืม